ยามที่ทีมเนี่ยกำลังต้องการชัยชนะครับแกก็มาเดินเสิร์ฟน้ำอยู่ข้างสนาม
ต้องใช่ครับใช้ได้นะเพราะว่าใช้ไทยเศษแล้วนะต้อง
โอ้โห
ต้องนักเลงแล้วต้องรักษากติกาวินัยไม่ได้เลยไม่อันตรพาน
ดรปริน นะครับ อ่า
friendly นี่มีให้เต็ม
อ่า
โอ
ร้อยนะครั้บ
นะครับ นี่ก็เก่ง
เดี๋ยวนะ ถ่ายใกล้ๆแล้วเดี๋ยวนะ
นะครับตอนนี้เรามีนักเศรษฐศาสตร์
สอนมันสอนมัน
ครับตอนนี้
นะครับ ที่เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจเก่งๆ ใน generation ลูก
ตอนนี้โอกาสดีสำหรับเราแล้วเราลุกขึ้นลุกขึ้นลูกไอ้นั่นเป็นโอกาสดีสำหรับเราต้องต้องนะ
จากโรงพยาบาลคลินิกไหนครับ
อย่าปล่อยให้ชีวิตพลาดไปอย่างเก่าอีกมันไม่ได้แล้ว
นะคลินิกระดมพรการแพทย์นะครับ
วันนี้ถือว่าสังคมให้เราเยอะแล้วนะ
อยู่ซอยนวมินทร์
เราต้องต้อง
83นะ
มีแต่จะตอบแทนคนอื่นนะ
อ่าหมอตุ้มนะครับ
มีจะตอบแทนสังคมว่างั้นอ่าสิ่งที่สำคัญคือเราต้อง
ใครที่สนใจนะครับ อ่าเชี่ยวชาญเจ็ดสาขาเลยนะครับ
ต้องว่าเราพลาดมาแล้วชีวิตแต่สังคมให้เราวันเนี้ย
มีแพทย์เวชศาสตร์การแพทย์
เรายืนอยู่ได้เนี่ย
กายภาพบำบัด
เราต้องเป็นเอ่อเป็นเยี่ยงอย่างกับเด็ก
ศัลยกรรมสมองระบบประสาทไขมันกระดูกสันหลังนะครับกุมารแพทย์
คนรุ่นหลังกับคนทั่วไปแล้วก็ที่สำคัญคือ
แพทย์ประสาทวิทยาแล้วก็ฝังเข็มนะครับ
ต้องยึดมั่นในความดีว่าสิ่งที่เราได้รับจากประชาชนมาเนี่ยเราต้องคืนกลับให้กับคนอื่น
นี่ฮะ ขอเชิญเลยนะครับที่คลินิก
ต่อต่อไปว่าว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเราเราโชคดีมากนะ
ระดมพรการแพทย์
โอกาสอย่างนี้ไม่ใช่มีใครได้รับบ่อยๆนะอ่า
อ่าตอนนี้คุณชาดาไทยชัยเสกครับ มาถึงมาถึงแล้ว
มา มาแล้วฮะ
อ่า
มาแล้วนี่เจ้าของค่ายมวย
มาแล้วด้วยฮะ
อะไรนะ ฟ้าอะไรนะ ไอติมไอติมไอติม
ทำเหมือนกันอ่า
อ่า
อ่า
ครับท่านท่านดาราครับ
ได้ให้แม่น
เอ่อรู้จักฟ้าวันใหม่มาก่อนหน้าที่จะรับดูแลให้ใช้สีเสื้อไหมครับ
อ๋อ ก็ได้ยินจากข้อมูลมาแล้วก็ครับผมได้ยินจากข้อมูลมาเพราะว่า
ครับ
อ่า
เด็กอุทัยครับผมเด็กอุทัยครับ
โปรโมเตอร์ เด็กเด็กอุทัยครับ เด็กอุทัย
ครับ ครับว่าพอพอ
โอ้ยจริงๆมันเป็นเด็กคนไทยด้วยใช่ไหมไม่ใช่เด็ก
พอพอท่านสสเอ่อ
ครับของหลานกำนันครับผม
บ้านแต่บ้านอยู่ติดกันเนี่ย เป็นหลานกำนัน
อืม
อ๋อหลานกำนัน
ครับพอทราบข้อมูลน้องแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับดีดีใจว่าเขามีโอกาสนะแล้วก็สังคมให้โอกาสเขาอย่างมากมายเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ที่ต้องเป็นเยี่ยงอย่างอย่างหนึ่งนะเป็นมันมันมันเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลังได้
ครับ
แล้วมันเป็นตัวอย่างให้ในสังคมที่ว่าคนเราพลาดแล้วไม่ใช่พลาดเลยพลาดแล้วมันกลับมาใหม่ได้นะครับผม
ครับ ครับ คาดหวังอะไรกับโอกาสครั้งนี้ของน้องครับผม
ผมก็หวังว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นในวันข้างหน้านะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขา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 ต้องให้กลับกับสังคมสิ่งที่สำคัญคือเพราะว่าสังคมให้เขาแล้วเขาก็ต้องให้กลับกับสังคมนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาเป็นมือล่าง แต่อนาคตเขาจะเป็นมือบนแน่นอนครับผม
ครับน้องมีอะไรจะพูดกับท่านสสไหมครับ
ก็ขอบคุณท่านสสครับผมที่ให้ให้โอกาสแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนผมผมจะทำให้เต็มที่ครับผมจบทุกไฟต์จะเต็มร้อยทุกไฟต์ครับผม
ครับ อ่า อ่า
ครับผมครับ
อ่า
ครับ ขอบคุณครับ
คนอีกคนมึงอ่ะ
อยู่กับเจ้าต่อครับ ฟ้าวันใหม่เสน่ห์รักทัวร์ตอนนี้เรียกเสน่ห์รักทัวร์ไม่ได้แล้ว
ชอชัยเศรษฐ์ครับผม
ใช่ไหม เปลี่ยนสีเสื้อใหม่เรียบร้อยโอ้โห
ครับครับ
เปรี้ยงป้างเหลือเกิน ได้โอกาสพร้อมกับเขาเรียกว่าโอกาสทองฝั่งเพชรข่าวดียังไปไม่ทันอะไรเลยมาใหม่แล้วข่าวดี
ครับ
สสธาราไทยเศรษฐ์เข้ามาดูแลหน้าเสือ
ครับ
เขาจะสนับสนุนเรารู้สึกยังไงบ้างน้อง
ก็ดีใจมากเลยครับผม
ดีใจมากขนาดไหน
ครับ มากมากครับ
มากๆเลยใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ก็จะประเดิมสีเสื้อใหม่วันที่สิบห้านี้
ครับ
มันเป็นวันศุกร์
วันวันที่ยี่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองครับ
เอายี่สิบสองใช่ไหม อ๋อเลื่อนไปหน่อย
ครับ
จะได้มีเวลาซ้อม
ครับ
ยี่สิบสองมกราคม
ครับ
ปีหน้าเลย
ครับ
เป็นไงบ้างกับสีเสื้อใหม่
ก็ น่าจะประเดิมได้ดีครับผม
ลงได้ดี
ครับ
แล้วฝากอะไรพี่น้องแฟนมวยในโลกออนไลน์ที่ให้กำลังใจเราเยอะมาก ได้ไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมรู้รู้สึกอะไรบ้าง
ไม่ได้อ่านเลยพี่ครับ
ไม่ได้อ่านเลยเหรอ
ครับ
อ่าลองไปอ่านคอมเมนต์แฟนๆหน่อยให้กำลังใจเราเยอะมากอ่ะพูดอะไรเขาหน่อย
ครับผม ก็ฝากแฟนๆติดตาม ติดตามฟ้าวันใหม่ครับผมจะเต็มที่ทุกไฟต์ครับผมฝากเชียร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม
ครับผม ยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วย
ครับ